ครับอยู่ผมครับซึ่งวันนี้ เราก็จะมาแจกSeedเจ้าป่าโกงกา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 ง อากุกกะแกะพาม ซึ่ง seed นี้ก็คือเป็น Minecraft หนึ่ง Beta นะผมเป็น Beta Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้าจุด ยี่สิบสี่ไม่ใช่จุดศูนย์จุดยี่สิบสี่ seed ตั้งนี้ครับผมเอาถ่ายรูปก๊อปปี้เลยครับ ซึ่ง seed นี้เราก็พาไปดูแบบ โกงกางป่าโกงกาง ของแท้นะครับผม ผมไม่ได้สร้างด้วยนะ ที่สำคัญเลย ไป ทำนี่ก่อน นี่ก่อนคอติชิกากับกับ ก็โอเค set day time day โอเค ซึ่ง seed นี้มันจะติดหมู่บ้านด้วยนะครับผมแล้วก็จะไป ติดตรงภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก กับ ไบโอมป่าโกงกางหรือ mangrove swamp ครับผม กับแถมอีก swamp ก็มายังแถม swamp ก็ดีนะ แบบจะได้มีสลัมเกิดแบบพระพระจันทร์เต็มเต็มดวง ซึ่งต้นโกงกางนะครับผมมันจะอยู่ตรงไหน เราต้องดูเองครับผม นี่มันเป็นไม้ของต้นโกงกางแล้วนี่แน่ ใช่แล้วก็เจอแล้วครับผมต้นโกงกาง นี่แน่ แค่นี้เองเหรอ ทุกต้นน่ะ น้อยจังเลยทำไมถึงรากเยอะ ว้าย ชื่อชื่อ เอ ที เอ็ม จะต่ำต่ำนะ คุณผู้ชมรู้ไหมผมเคยอัดคลิปแล้วผมไม่ ไม่ได้เอาแบบลง YouTube อะ คือผม คือผมถ่ายไว้ผมคิดว่าผมจะรีวิวไอตัว Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้าจุดศูนย์จุดยี่สิบสี่ อะ ตอนนั้นกำลังหนีวันเด่น นะครับผมแล้วก็ใช่ครับ เกม Clash ตอนนี้ต้น ว้าว มอสคาเพต เดี๋ยวเราซ่อมก่อน ซ่อม จบพวกนี้ก่อน ไอไอหน้ามันไปไหนอะ ตัวไอมอส มอสเนี่ย มอส นี่ ซึ่งมันเหมือนจาวาตรงนี้แหละครับ นี่ครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเราตายเราจะไปตรงนั้นนะครับผม ในเหมือนในจาวาเลย ซึ่งมันตีอะไรไม่ได้ด้วย อ๋อ ตกใจ อุ้ย มีเต่าแถมด้วยคุณผู้ชมสะสี่ตัว ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับผมน้องเกิดมา เกิดมา ก็จะ มันจะเหนียว มีวัว ที่นี้นะผม ผมไม่ทิ้งลิงก์ผมไม่ให้ ผมไม่ได้แจกตรง description นะครับผมถ่าย แจกตรงในคลิปเนี่ย โอเคนะครับผมผู้ชมเป็นอะไรบ้างนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย